ดู คนกรอกน้ำมันใส่กระสอบ น้องฟอสน้องฟอส นี่ขยันครับวันนี้ มาช่วยพ่อกรอกน้ำมันใส่กระสอบครับ <laughs> น่ารักมาก <laughs> น้องฟอส นี่ แล้วก็จะกรอกใส่กระสอบให้เต็มเลย เห็นไหม ให้เต็มทีนี้เราก็เอาเชือกฟางนะครับ มามัด ไว้เพื่อที่จะทำการเอาไปแช่น้ำ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมพรานบ้านๆนะครับ เมื่อเช้าเราก็ไปดูคุณแม่นะครับ ก็ ป้อน ข้าวป้อนอาหารให้คุณแม่เรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับ เมื่อวานตอนเย็นก็ฝนตกพอดีนะครับพรานบ้านๆก็เลยนะครับ มาตัด ต้นมันสำปะหลัง เพื่อที่จะเอาไปปลูกนะเพื่อนๆเราจะไปปลูกที่ไร่ มันสำปะหลังของเรานะเนี่ยเรามาดูวิธีการตัด แล้วก็ดูเพื่อนๆต้นมันสำปะหลังของพรานบ้านที่เราเอามาเก็บรักษาไว้เห็นไหมรากก็จะ ออกทุกต้นนะครับเนี่ยออกหมดทุกต้นเลยเห็นไหม นี่ เพราะว่า เวลาเราปักเราจะเอาวางไว้ให้ถึงดินนะครับ ต้นพันธุ์ของเราก็ จะ ไม่เหี่ยวไม่เป็นไรนะครับ ปลูกได้สบายนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดทีนี้ ก็จะตัด ต้นที่มัน นะครับ ที่รากงอก นะครับ เราตัดออกเพื่ออะไรนะครับ เราตัดออก เพื่อที่ต้นมันสำปะหลังของเราจะได้งอกพร้อมกันนะครับ ถ้าเราเอาอย่างนี้มันก็ติดมันก็งอกนะครับ แต่ว่า คือส่วนมาก มันจะไม่เยอะนะครับ เราก็เลยต้องตัดให้มันงอกพร้อมๆกันนะเราก็จะตัดเป็นท่อน นะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเราก็จะตัดเป็นท่อนนะครับ ท่อนความยาวประมาณ 20 เซนนะครับ 20 เซนหรือ 25 เซนประมาณนี้นะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ต้นมันสำปะหลังมันก็จะมีตาข้างบนนะครับ อันนี้เวลาปลูกเราก็จะตั้งขึ้นนะครับ ตั้งตาให้มันขึ้นเนี่ยเวลาปลูก แล้วเราก็ตัด แล้วเราก็มากองไว้แบบนี้นะครับ วันนี้มีนะครับลูกชายนะครับ น้องพอสมาช่วยกรอกใส่กระสอบวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีกรอกของน้องพอสกัน เนี่ยเพื่อนๆที่เรามาเรียงไว้แบบนี้นะครับ เราเรียงไว้แบบนี้ก็เพื่อ นะเห็นไหมแบบนี้นี่มันจะมีตาเล็กๆนะครับ เนี่ย เราจะเรียงมา ทิศทางเดียวกันนะครับ เนี่ยตรงตานี่เวลาปลูกเราก็จะตั้ง ให้ตามันหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ เวลางอกมันก็จะงอกตรงนี้นะครับ บางคนไม่เคยปลูกนะครับ เอาลงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ปลูกมันไม่งอกมันไม่งามนะครับนะมันการเจริญเติบโตก็จะช้านะครับ เราต้องตั้งขึ้นแบบนี้เนี่ย เวลาปลูก เดี๋ยวเราค่อยไปนะครับ ดูตอนปลูกทีนี้เห็นไหมเพื่อนนี่เรามาดูน้องพอดวันนี้ น้องพอดกับน้องปันปัน นะครับ เห็นไหม เนี่ยมัน มาช่วยพ่อกอกวันนี้ นะเนี่ยใส่กระสอบเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆตานี่ก็จะมาทางเดียวกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราเอามาทางเดียวกันให้หมดเลย ดูนี่ น้องพอดเก็บใส่กระสอบ มีน้องปันปันมาช่วยด้วยวันนี้กำลังใจครับน้องปันปันมาให้กำลังใจพี่ชาย เดี๋ยว พี่ชายก็ช่วยพ่อทำงานวันนี้ ขยันครับลูกชายผมคนนี้ขยันมาก ขยันสุดๆ <laughs> แน่นอนเลยครับ นะ เดี๋ยวเราก็ตัดกันตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวมาดูนะครับ พอเราตัดเสร็จเรากรอกกระสอบเสร็จนะครับ เราก็จะมัด เนี่ยมัดแบบนี้ นะเอาเชือกฟางมัด ปลายไว้เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็เอามาลงมาแช่น้ำนะครับ น้ำเราก็จะใส่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ เห็นไหม นี่เราเอามาแช่น้ำนะครับ แช่น้ำเราใส่น้ำยาเร่งรากของเรา เนี่ยเราแช่น้ำยาเร่งราก เราตั้งทีละ2กระสอบนะครับ ใส่กระมังที่เขาผสมปูนนั่นแหละครับนะเราก็ซื้อมาไว้ แล้วก็เอามาไว้ เพื่อแช่ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์มันสำปะหลังของเรานะครับ เราแช่กลับเรียบร้อยเห็นไหม มาแช่แบบนี้ นะครับ แต่ว่ามันท่วมไม่ถึง เดี๋ยวเราก็จะกลับนะครับ กลับข้าง นะ เวลาเรา แช่ไว้สัก10 นาที20 นาที นะครับ เราแช่ไว้สัก10 นาที20 นาทีเราก็กลับด้านเลยทีนี้นะครับ ดูเพื่อนเห็นไหม โน่นอันโน้นที่เราแช่เสร็จครับ แช่เสร็จเรียบร้อย ดูเพื่อนๆ เห็นไหมนู่นลูกๆผม น้องปันปัน ช่วยพี่ชาย กรอกนะครับ ต้นท่อนพันธุ์ เพื่อที่จะไปปลูก นะ พอเรานะครับ แช่น้ำเสร็จเราก็ เพื่อนๆเอามากองไว้ก่อนนะครับ ตั้งไว้ก่อนเพื่อที่จะหมักให้ต้นพันธุ์นี้งอกเร็วนะครับ ถ้าเราหมักไว้สัก 2-3 คืนนะครับ ต้นพันธุ์ของเราก็จะงอกเร็วนะครับ อันนี้เพิ่งตัดวันนี้ก็ได้ประมาณนะครับ30 กระสอบเองวันนี้นะครับ ทั้งวันนะครับ ก็ช่วยกันมีพ่อตากับไอแล้วก็นะครับบ้านๆมีลูกชายนะครับ น้องพ้องปันปัน มาช่วย กรอกใส่กระสอบนะ เดี๋ยว ลูกของผม นะ น่ารักมากครับน้องปันปันกับน้องพอดวันนี้มาช่วยพ่อกรอก นะครับ กรอกต้นพันธุ์มันสำปะหลังเราใส่กระสอบเห็นไหมนี่จะเต็มแล้ว โอ้ เก่งมากครับเก่งมากน้องพอดวันนี้ กับน้องปันปัน ขยันจริงๆนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเรากรอกไปเราวางไปที่ทางเดียวกันนะครับนะเวลาใส่เห็นไหมเนี่ย ต้นพันธุ์ของเรา เราจะวางไปที่ทางเดียวกัน เวลาปลูกเราจะได้ปลูกง่ายนะครับ เวลาเราปลูกเราก็จะตั้งตั้งตั้งไปเลย นะ ดูเรียบร้อยเราก็แช่ท่อนพันธุ์ เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเราแช่เสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปยกครับทีนี้ นะครับ หลังจากที่นะครับน้องพอดเรากรอกใส่กระสอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทีนี้ เราก็มามัดเลยครับ เราใช้เชือกฟางนะครับ มัดเพื่อไม่ให้ นะครับท่อนพันธุ์ของเราหลุดออกจากกระสอบนะครับ เวลาเราไปแช่น้ำจะได้ไม่หล่นออกจากกระสอบ นะเพื่อน เราก็มัดเลย เสียบก่อน นี่การสอดเราก็สอดใส่เป็น2รูนะครับ เอามันใกล้ๆ นี่เราสอดใส่2รูเห็นไหม ก็สอด เลย นี่ก็สอด นี่ทีนี้เราก็มัด
โอ้เจ๊หมีได้ ยังก็ลุกก็ลุ่นเจ๊ถึงจะอยู่ได้
เรียบร้อยครับเต็มกระสอบเลยเห็นไหมเพื่อนๆเต็มเลย เนี่ยพอเต็มกระสอบทีนี้มา นี้ เราก็มาตั้งไว้เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่อีก อันนี้ มานี่เรามาอันนี้เวลาเรากลับเราก็กลับไม่ยากนะครับ จับกระสอบที่เรากลับนี่เลย เห็นไหมนี่เพื่อนๆเรากลับเสร็จนะครับ เราก็แช่ไว้สัก10 นาทีนะทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะยกนะครับ ยกขึ้นไปเลย นี่ เพื่อนเรายกแล้วก็มาวางกองกันไว้ เอามารวมกันไว้ก่อน เรียบร้อยเอา ร้อน เห็นไหมเพื่อนๆเรา พอเราเอามาเสร็จเอาขึ้นมาเรียงเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เอานี้ลงแทนเลย พอเราตัดเสร็จเรียบร้อย เราก็เอามาลงแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำก่อนครับช่วงนี้อากาศร้อนมากอีสานอากาศร้อนมากเลย นะ ประมาณ 42 องศาครับตอนนี้ ร้อนมากเลย เรียบร้อยครับเนี่ย เราก็แช่เรียบร้อยนี่นะครับวิธีการเตรียมท่อน นะครับก็เป็นวิธีการเตรียมท่อนพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปปลูกนะครับที่ไร่ของเราเราก็จะแช่ นะครับน้ำยาเร่งรากด้วยนะครับเพื่อความเจริญเติบโตนะครับรากก็จะออกเยอะนะครับ เวลาไปปลูก นี่อันนี้ขนาดเราตั้งไว้เฉยนะครับเนี่ย รากยังออกเยอะขนาดนี้ ถ้าเราแช่จะออกเยอะกว่านี้อีกนะครับออกเต็มเลยออกรอบด้านเลย เห็นไหมเพื่อนๆนี่อันนี้ไม่ได้แช่นะครับ ออกไม่เต็มแต่ว่าออกเยอะอยู่แต่ไม่เต็มแต่ว่าถ้าเราแช่น้ำยาเร่งรากนี้จะออกเต็มเลยนะ โอเค นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรานบ้านๆก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกันอีก 2-3 วัน นะครับก็ เมื่อ 2-3 วันก่อน เมื่อวานนี้เราก็ไปนะครับใส่ นะครับเอามูลสัตว์ไก่หรือว่ามูลวัวนั่นนะครับนะเราก็เอาไปใส่ไร่ของเราเรียบร้อยแล้วก็ไถกลบไว้เรียบร้อยนะครับก็พอดีฝนตกมาพอดีเราก็เลยมาเตรียมท่อนพันธุ์ทีนี้เพื่อที่จะไปปลูกนะครับก็นะครับยังตัดไม่เยอะเลยนะครับเพิ่งตัดวันแรกก็ได้ขนาดนี้แล้วก็วันหลังเดี๋ยวค่อยไปตัดใหม่นะครับ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ ร้อนเลยร้อนอย่างแรงเลยนะครับเพื่อนๆก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของพรานบ้านๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพรานบ้านๆก็จะไปนะครับอาบน้ำแล้วก็ ไปดูแลคุณแม่อีกนะครับเพราะว่าคุณแม่ของพรานบ้านๆก็ยังไม่สบายอยู่นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้พรานบ้านๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ